อ๋องานในวันนี้ค่ะ ก็อยู่ที่งาน L'Oréal Paris Laque Resistance Launch Event นะคะ ก็เป็นเปิดตัวลิปตัวใหม่ค่ะ ที่แบบมีความฉ่ำวาว สีทนนาน มีถึง 10 เฉดสีของ L'Oréal เลยค่ะ
ณิชาใช้สีอะไรนะคะ
วันนี้หนูใช้สี 601 ค่ะ
สีที่ชอบไหมคะ
เป็นสีที่ชอบแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆด้วย ตั้งแต่ได้มาก็คือไม่เคยปล่อยห่างตัวเลยค่ะ
อย่างลุควันนี้ก็คือแบบว่าโดยรวมเป็นคอนเซ็ปต์เป็นลุคที่ณิชาชอบเลยไหมคะแบบ
ใช่ค่ะก็
โทนแต่งหน้าอะไร
ทุกอย่างที่ออกมาวันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็เป็น mood tone ที่ชอบอยู่แล้ว แล้วก็คือปกติก็ใช้สี 601 อยู่แล้ว คือจริงๆลิปของ L'Oréal ทุกๆรุ่น หนูจะใช้สี 601 ตลอดเลย แล้วก็อาจจะมี blend กับสีอื่นบ้าง แต่ว่าก็จะใช้สีนี้เป็นหลักค่ะ
เรียกว่าเป็นสีโปรดณิชา
เป็นสีโปรดเลย แล้วก็ตัวนี้แบบชอบมาก เพราะว่าคือเขามีความแบบฉ่ำวาวด้วย แล้วก็ คือเขาเรียกว่าอะไรเกลี่ยง่ายอะค่ะ ก็รู้สึกว่าสบายปากมากค่ะ
คิดว่าลิปสติกสำคัญกับผู้หญิงยังไงบ้าง
หนูว่าสำคัญมาก เพราะว่ารู้สึกว่า mood ในแต่ละวันนะบางทีก็ขึ้นอยู่กับลิปสติกเลย เพราะว่าสมมติวันนี้เราแต่งตัวแบบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าสีปากเราแบบผิดเฉดไปอ่ะ มันก็อาจจะไม่ complete look อะค่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องไปด้วยกันหมดค่ะ
อย่างสีที่ณิชาแนะนำกลัวไหมเขาบอกพอบอกสาวๆไปแล้วมันจะขายแบบโซเอาเลยคุณจะแห่ตามใช้ตาม
หนูมั่นใจว่าสี 601 จะโซเอาค่ะ
เออ
แล้วก็จริงๆ
มันขายดีมาตลอดอยู่แล้ว
พูดยากเพราะว่า ใช่คือจริงๆเฉดทุกเฉดของ L'Oréal อ่ะ มักจะขายหมดแล้วก็โซเอาอยู่ตลอดเลย เพราะว่าเป็นนูดที่แบบหนูว่าเป็นโทนนูดที่ จริงใจต่อ หญิงไทยอย่างเราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า คือไม่ว่าคนจะเฉดสีไหนก็สามารถแบบใช้ลิปตัวนี้ของ L'Oréal ได้แน่นอนค่ะ ใช่
อย่างช่วงนี้ก็คือกิจกรรมของ L'Oréal ก็คือแบบเยอะมากๆจะได้เห็นอะไรใหม่ๆกับณิชาอีกบ้างคะ
ใช่ โหกับ L'Oréal ก็ ต้องคอยอัปเดตนะคะ เพราะว่าเราจะได้อะไรใหม่ๆตลอด แล้วก็ไปแต่ละงานลุคแต่ละลุคก็จะแบบพยายามไม่ให้ซ้ำกัน ก็จะสนุกกับมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างต่างประเทศยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ
มีค่ะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ก็คือกับของ
เร็วๆนี้
L'Oréal
ของ L'Oréal เหมือนกันค่ะ
เร็วๆนี้ไหมครับ
ไม่ใช่เร็วๆนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเดือนไหน เดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอีกทีค่ะ ใช่
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราก็ได้แบบเปลี่ยนเองหรือว่าทำอะไรแบบสนุกสนุกขึ้นทุกวัน
โต ใหม่ๆ
อืม ไม่ได้เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนลุคแล้วกันค่ะใช่ใช่ใช่ก็คือ
เออ
รู้สึกว่าคือชอบแฟชั่นอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าในแต่ละงานที่เราไปอ่ะ ก็จะมีโจทย์ต่างๆธีมต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไป เราก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะแบบ create look แล้วก็สนุก enjoy กับแฟชั่นด้วยค่ะ
ก็คือเป็นสิ่งที่เราก็รู้สึกชอบ
ชอบ
ใช่
enjoy กับมัน
ชอบค่ะ แล้วที่สำคัญคือก็ต้องมีลิปที่ complete look ให้เราได้ด้วยค่ะ
อย่างเวลาไปงานแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าชุดอะไรอย่างเงี้ยเรามีส่วนร่วมในการช่วย
มีส่วนร่วมตลอดค่ะ คือทุกลุคที่ออกมาเป็น สิ่งที่เรามั่นใจแล้วมันเป็นเราจริงๆอะไรเงี้ยก็work กับทีม L'Oreal ด้วยแล้วก็ทีม Stylist ช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะดูหมดเลยว่า ในแต่ละวันที่ไปวันนี้เรา represent อะไรเราพูดถึงลิปเราพูดถึงผมหรือพูดถึงอะไรอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเล่าเรื่องผ่านลุคที่ทุกคนเห็น
ตั้ง
อย่างวันนี้ชุดนี้ก็มาจาก
อ่ะยังไง
ความฉ่ำวาวของลิปค่ะ
อ๋อ
ใช่
เราชุดเราเลือกเอง
มันมีแบบคอนเซปต์
ค่ะก็มีพี่สไตลิสต์ดูให้ที่แบบคุมให้แล้วก็เราก็จิ้มอีกทีหนึ่งว่าเราชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างตั้งแต่เราไปคานมามีแต่แบบคำชมว่าแบบเออนิชาสวยจึ้งมากรู้สึกยังไง
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณมากมาก
จริงๆมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะสำหรับ
ก็ จริงๆก็ทั่วไปเลยค่ะนอนให้พอออกกำลังกายกินของดีๆ
อืม
แล้วก็แต่ที่สำคัญคือ ให้รู้ตัวค่ะว่าเราเหมาะกับอะไรแล้วเราก็เลือกสิ่งนั้นให้เหมาะกับตัวเราแล้วเราถึงจะแบบคือพอเราไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมั่นใจจากข้างในของเราด้วยไม่ใช่แค่ข้างนอก
อืม อืมนี่เป็นเคล็ดลับ
เคล็ดลับหนูว่าสำคัญคือที่ใจ
เออ
ใจสำคัญมากคือถ้าใจเรามั่นใจแล้วก็ เราเดินไปไหนเราก็จะ comfort มากๆ
อ่ะ สุดท้าย ให้ณิชาฝากงานนี้แล้วกัน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ให้ทุกคนมาลองสีลิปเฉดที่เหมาะกับตัวเองได้เลยแล้วก็รับรองได้ว่าสีแบบออกมาฉ่ำวาวเกลี่ยง่ายแล้วก็ติดทน 16 ชั่วโมงค่ะมี 10 เฉดสีให้เลือกนะคะทุกคนก็มาเลือกตามที่แบบเหมาะกับตัวเองได้เลยค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะณิชา
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ